โอ้ยาวมากเลยนะ
<laughs> ผู้ชื่อเต็มกทม
รถติดครับ
เวนิสตะวันออก
มีน้ำใจ
หาความฝัน
โอ้ยาวมากเลยนะกรุงเทพมหานครบรนะโกสินทร์มหินทรามหาดิลกนพรัตนราชธานีบุรีรมย์ได้ประมาณแค่นี้แหละ
<laughs> ผู้ชื่อเต็มกทมกรุงเทพรัตนโกสินทร์มหินทรา มหาดิลกนพรัตน์ <laughs> จำไม่ได้
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยมหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ต้องขอบคุณคุณอัศนีวสันต์มากๆนะครับ
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานิบุรีลพบุรีราชนิเวศมหาสถานอมรวิมานอวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรมสิทธิ์
อ๋อกินจำไม่ได้เยอะ กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรามหาดิลกจับได้แค่นี้
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรา มหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์ราชนิเวศมหาสถานอมรพิมาน อวตารสถิตสักกะทัตติยะวิษณุกรรมประสิทธิ์ พอได้ไหม
รถติดครับผู้คนที่อยู่ในตรอกในซอยแล้วก็ความลำบากของคนนะครับในช่วงนี้นะครับ
คนกรุงเทพที่ มีน้ำใจมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
กทมคิดถึงน้ำครับ เพราะว่าเป็นเมืองน้ำและตอนเด็กๆทุกคนก็มักจะอ้างกทมกับเวนิสตะวันออก
ชีวิตที่เรามา หาความฝันและโอกาส ที่กรุงเทพ
บ้าน นึกถึงเมืองที่เราอยู่
เมืองที่เป็นเมืองน่าท่องเที่ยว ติดอันดับโลกแต่ถ้าเราจะมองในเรื่องของประชาชนคือเราก็อยากให้กรุงเทพเนี่ยมีลักษณะของบ้านสำหรับทุกๆคนแต่เวลานี้อาจจะยังไม่เป็นนะคะ
ก็จะแก้ปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยแหละครับเพราะว่าเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยน่าจะเป็นช่วง ปลายเดือนพฤษภาคมฝนก็มาพอดีแล้วครับก็อยากจะจัดการว่าปีนี้ อย่างน้อยที่สุดนะปัญหาน้ำท่วมจะได้รับการแก้ไขอย่างชัดเจนครับ
ผมว่าจริงแล้วก็คือต้องปรับ mindset นะปรับวิธีคิดของระบบราชการก่อนให้เอาประชาชนเป็นที่ตั้งคือเน้นให้บริการประชาชนเป็นหลัก ถ้าเริ่มตรงนี้ได้ผมว่าหลายๆอย่างมันจะแก้ตามมาเองถ้าเกิดเอาประชาชนมาที่ตั้งผมจะว่าหลายๆอย่างจะปรับปรุงได้ดีขึ้นเลยไม่ต้องลงทุนเพิ่มเลย
เอาเทคโนโลยีกับการบริหารจัดการมาทำให้งานภาพรวมเนี่ยมันดีได้กว่านี้อีก
แก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมจะต้องแก้ไขด่วนเพราะ22 พฤษภาเลือกตั้งกว่าจะประกาศก็ภายใน30 วันก็ภายใน 21 มิถุนาครับฝนมันเริ่มมาพอดี
เราต้องการที่จะทำให้กทมนั้นเนี่ย เป็นพื้นที่เปิด สำหรับประชาชนที่จะสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรม ของกทม.ให้เป็นบ้านสำหรับ คนทุกๆคนไม่ใช่เป็นบ้านสำหรับ คนจำนวนหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ
สวัสดิการขั้นพื้นฐานของคนกรุงเทพมหานคร แล้วก็คุณภาพชีวิตนะครับที่ทำให้คนกรุงเทพมหานครทุกๆคนเนี่ยดีขึ้นนะครับเพราะกรุงเทพมหานครไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างกรุงเทพมหานครไม่ใช่แค่ทัศนียภาพ